สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสีวลีหินแกะหลังจาร หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยค่ะ สภาพพระมีความสวยสมบูรณ์นะคะ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาท องค์พระจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะคะ ให้อิ่มสั่งสั่งให้อิ่มหาพระให้นะคะ รับจัดหาพระตามใบสั่งได้ด้วยนะคะ อย่างนั้นก็สามารถสะดวกติดต่อได้ทุกช่องทางหรือรวดเร็วสุดก็คือโทรศัพท์คุยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ